สวัสดีครับ ม๊อพมหัศจรรย์นะครับผมม๊อพแบบถูแห้งนะครับแก้ปัญหาพื้นที่มากฝุ่นเยอะมาทักทายกันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามีรีวิวให้ชมนะครับวันนี้เป็นรีวิวรวมนะครับผมหลากหลายจังหวัดมาให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม อันนี้มีจัดส่งที่ ไปรษณีย์ไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับอันนี้เป็นม๊อพ39 นิ้วนะครับผมอันนี้จะส่งผ่านไปรษณีย์ไทยถ้าเป็นม๊อพนะครับขนาด 16 นิ้ว 24 นิ้วแล้วก็ 39 นิ้วนี่เราจะส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ อันนี้จะส่งไปที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับขอขอบคุณมากนะครับ รายการต่อไปนะครับอันนี้จะส่งไปที่อำเภออินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับอันนี้จะส่งผ่าน JNT นะครับรายการต่อไปนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับอันนี้ก็จะส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อันนี้อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับตะกี้เป็นอินบุรีนะครับอันนี้ก็จะส่งผ่าน JNT นะครับ รายการต่อไปนะครับ อันนี้จะส่งไปที่ อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือจังหวัดอยุธยานะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับจะส่งผ่าน JNT นะครับ รายการถัดไปนะครับ อันนี้จะส่งไปที่ อำเภอฆ้องชัยนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะเห็นไหมครับอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์จะส่งผ่าน JNT ให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะครับรายการต่อไปนะครับ อันนี้จะส่งไปที่อำเภออินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับก็จะส่งให้กับคุณลูกค้าประจำนะครับอันนี้ก็จะส่งผ่าน JNT อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับอันนี้ก็เป็นม๊อพเมตรนะครับเป็นม๊อพเมตรม๊อพขนาด1เมตรนะครับให้คุณลูกค้าดูนะครับ ความยาวก็ประมาณ3แผ่นกระเบื้องกว่าๆนะครับพร้อมผ้าอะไหล่อันนี้ไรเดอร์จะส่งนะครับอันนี้ไรเดอร์เดี๋ยวจะส่งให้กับคุณลูกค้านะครับที่บ้านนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับม๊อพมหัศจรรย์เป็นม๊อพแบบถูแห้งนะครับพื้นที่มากฝุ่นเยอะถูน้ำแล้วเป็นคราบสีขาวๆพื้นไม่เงาๆทักมาสอบถามกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ